สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊รันก็นำ อาหารนะคะกับข้าวมื้อเช้านะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ เป็น ไข่เจียวกับเต้าหู้ไข่ไก่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆนะคะ มื้อเช้าของเรานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนไปทำทานได้เลยนะคะ ทำง่ายนะคะไม่ยากเลยนะคะ เราใช้ของที่มีในตู้เย็นเอามาใส่นะคะ ผักเราจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจรันมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับเมนูไข่นะคะ เช้านี้นะคะเราก็จะทำไข่เจียวใส่ เต้าหู้ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตอกไข่ก่อนนะคะ เราใช้ทั้งหมด3ฟองนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมี นะคะ รสดีนิดหน่อยนะคะ ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เกลือนะคะ ประมาณนี้นะคะ เกลือนะคะ เสร็จแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยไปเล็กน้อย ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีนะคะ ตีไข่นะคะ ให้เกลือรสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราวางไว้นะคะ เราก็จะมาใส่ผักนะคะ ที่เราต้องการจะใส่นะคะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ตามชอบนะคะ เราชอบมากเราก็ใส่มากนะคะ หรือเราจะใส่เป็นหอมแดงแทนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในไข่ เสร็จแล้วอันต่อไปนะคะก็จะเป็น มะเขือเทศ มะเขือเทศเราจะฝานเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ ตามชอบเลย บางคนเขาก็เอาทั้งหมดเลยทั้งเม็ดทั้งเนื้อไปด้วยนะคะ บางคนก็เอาแต่เนื้อนะคะ เอาเม็ดออกนะคะ แต่เจ๊รันเอาทั้งลูกเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไป อีกอันนึงนะคะ เราจะใส่ใบหอมด้วยนะคะ และอันสุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือเต้าหู้ไข่ไก่นะคะ ตัวพระเอกของเรานะคะ อันนี้ต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่าเต้าหู้เรานิ่มมากเลยนะคะ ฝานลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆคนนะคะ อย่าตีแรงนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้เราเละนะคะ ก็จะได้ตามนี้ เดี๋ยวเราก็จะไป ใส่กระทะเจียวไข่กันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ ค่อยๆเทไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เขี่ยนะคะ เขี่ยเต้าหู้นะคะ จัดเต้าหู้ให้กระจายนะคะ สวยงามน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวกับเต้าหู้ไข่ไก่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เมนูง่ายๆสำหรับเช้านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ